ธรรมะในรูปแบบของการแสดงธรรมแบบเคลื่อนไหว เรื่อง The Legend of สงกรานต์ กำเนิดวันสงกรานต์ ในกาลก่อนเนิ่นนานมาแล้ว ยังมีเศรษฐีคนหนึ่ง เป็นคนมั่งคั่ง สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติ แต่ทว่าหามีบุตรไม่ ซึ่งเป็นที่หนักใจของเศรษฐีเป็นอย่างยิ่ง
เฮ้อน้องหญิงใจพี่นี้แสนกลั่นกลุ้มนัก หากขาดทรัพย์ยังไม่ทุกข์ถึงปานนี้ แต่เรานี้บุตรธิดายังไม่มี หรือชาตินี้จักไร้ผู้สืบนาม
จักทุกข์ใจกันไปทำไมพี่ ตัวน้องนี้ก็หาได้เป็นหมัน ตัวพี่เองก็ยังมีกำลัง วันนี้ไม่วันหลังก็อาจมี
เศรษฐีทำหน้าปลง แล้วพาภรรยาเข้านอน เช้าวันต่อมา ขณะที่เศรษฐีกำลังยืนสูดอากาศบริสุทธิ์อยู่ที่ข้างรั้วซึ่งติดกับบ้านคนขี้เหล้า ก็พอดีคนขี้เหล้ากำลังเมายังไม่ส่าง จึงได้กล่าววาจาถากถางเศรษฐีเรื่องที่ไม่มีบุตร
อันตัวข้าแม้จะจนถึงเพียงนี้ ก็ยังมีบุตรไว้สืบสาน สกุลวงศ์คงสืบต่อไปอีกนาน คงไม่จางดั่งเช่นเศรษฐีนี้ จะหาบุตรสืบตระกูลก็ไม่ได้ ทรัพย์มากมายแต่ไร้บุตรสุดบัดสี หรืออาจเพราะมันเป็นกาลกิณี ชาตินี้คงไม่มีบุตรจนตาย
ฟังสำเนียงเอียนเอยของสูเจ้า ไอ้ขี้เหล้าบังอาจหยามศักดิ์ศรี ถึงไร้บุตรข้าก็ยังเป็นอยู่ดี ใช่บัดสีอย่างที่เอ็งบรรยาย อันวาจาเลาะร้ายของเจ้านี้ เหมือนไฟจี้ทรวงอกจนตรมไหม้ ชีวิตเราไม่เคยได้เบียดเบียนใคร ก็แล้วไยเจ้าจึงได้เสียดสีกัน
ก็ไม่มีอะไรหรอก แค่หมั่นไส้เฉย ๆ
เศรษฐีเดินหนีกลับเข้าบ้าน นั่งกลุ้มใจอยู่กับภรรยาของตน ในเรื่องที่ขี้เหล้ากล่าวถากถาง แต่ก็หมดทางแก้ไข เวลาล่วงเลยไปจึง ขออภัยครับ เวลาล่วงเลยไปจนถึงเทศกาลของชาวชมพูทวีป ดวงดาวเคลื่อนสู่นักษัตรราศีเมษ และเป็นเดือนจิตตมาสของชาวชมพูทวีป จะอุ้มลูกจูงหลานออกมาเดินเที่ยวเล่นในยามค่ำคืน ดูชมมหรสพที่เฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนาน แต่ในคืนนั้น เศรษฐีหาได้ลงจากปราสาทไม่ เพราะเมื่อเรามองเห็นประชาชนต่างอุ้มลูกบ้างจูงหลานบ้าง บางคนลูกกำลังร้องอยากได้ของเล่น หรือบางคนกำลังป้อนขนมให้กับลูกบ้าง แล้วรู้สึกเจ็บปวดเจ็บแปลบที่หัวใจ จึงได้แต่หลบอยู่ในปราสาท ฝ่ายภรรยาก็พาหญิงรับใช้ออกเที่ยวงาน พอดีเดินไปถึงต้นไทรใหญ่ริมแม่น้ำประจำหมู่บ้าน ซึ่งคลาคล่ำไปด้วยผู้คน บ้างกราบไหว้บ้างขอพร บ้างก็กำลังจัดเครื่องเซ่น จึงให้หญิงรับใช้ไปถามคนเหล่านั้น ก็ทราบความว่าต้นไทรนี้มีเทวดาอารักษ์อยู่ ใครปรารถนาพรใดหากขอ ก็จักได้สมประสงค์ ภรรยาของเศรษฐีเมื่อได้ฟังคำนั้นก็รู้สึกดีใจ ราวกับได้กหาปณะสักแสนหนึ่งก็ไม่ปาน รีบวิ่งบ้างเดินบ้างเพื่อไปแจ้งข่าวอันเป็นมงคลนี้แก่ท่านเศรษฐี เมื่อไปถึงบ้านก็รีบไปหาเศรษฐี
ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านพี่ข้า ในวันนี้น้องจักบอกถึงทางออกเรื่องบุตรให้สุขี อันต้นไทรใหญ่ยิ่งริมน้ำมี องค์เทวีและเทวาสิงสู่นา แม้ว่าเราขอพรร้องขอบุตร ถึงที่สุดท่านคงให้เราดังว่า น้องได้ฟังปวงประชาเขากล่าวมา พร้อมหาจำเริญจงรีบไป
โอ้ ข่าวนี้แสนน่ายินดีนัก สุดที่รักจึงรีบเร่งจัดแจงไว้ ทั้งเครื่องดื่มข้าวปลาแลเครื่องใช้ จะขาดเสียไม่ได้จงให้เกิน ในวันนี้เราจักไหว้เทวดา ปรารถนาได้บุตรคงสุขสม น้องจงรีบเร่งจัดแจงแต่งน้ำนม ทั้งขนมถั่วเนยก็ยกไป
เมื่อจัดแจงของเสร็จแล้ว เศรษฐีกับภรรยาก็รีบไปที่ต้นไทร ได้ทำการขอพร บวงสรวงขอบุตรกับเทวดานั้น ต่อมาไม่นาน ภรรยาของเศรษฐีก็ตั้งครรภ์ เศรษฐีก็ได้จัดการฉลองต้อนรับบุตรอย่างใหญ่โต เชิญแขกเหรื่อมามากมาย ต่อมาเมื่อบุตรคลอดก็จึงตั้งชื่อว่าธรรมบาล เพราะเป็นนามมงคล และสร้างปราสาทให้เป็นที่อยู่ของบุตรใต้ต้นไทรริมแม่น้ำ ฝ่ายธรรมบาลนั้นก็เป็นเด็กที่เฉลียวฉลาด เรียกว่าอภิชาตบุตร เพราะด้วยวัยเพียงเจ็ดขวบก็สามารถเล่าเรียนตำราได้จนจบ แม้แต่วิชาพันคำถามและวิชาภาษาสัตว์ก็เล่าเรียนจนจบ ธรรมบาลจึงเป็นที่ยำเกรงของเด็กหนุ่มในวัยเดียวกัน
เอยดูก่อนธรรมบาล เจ้าศิษย์รัก เจ้าเจนจักเรื่องชี้แจงแถลงไข ในคราวนี้เจ้าจักอยู่หนใด ก็ไม่ไร้ที่อยู่ที่ทำกิน อันวิชาหากรู้ดีเพียงหนึ่งเดียว แลหากยิ่งเชี่ยวชาญยิ่งเป็นศรี มีทรัพย์อยู่หรือจะสู้ความรู้ดี ในข้อนี้เจ้าจงจำอย่าลืมเลือน
คารวะอาจารย์ที่เคารพ ตัวกระผมที่มีวันนี้ได้ ก็เพราะมีอาจารย์เป็นหลักใจ สอนสั่งให้ได้ดีทุกโมงยาม ทั้งวิชาการเรียนก็เพียรสั่ง คุณธรรมของผมท่านก็สร้าง พระคุณนี้จะอยู่ดีไม่มีร้าง ขออาจารย์ได้โปรดไว้วางใจ
ขณะที่ชาวเมืองต่างร่ำลือเรื่องความเก่งกาจเฉลียวฉลาดของธรรมบาลนั้น ความก็ทราบไปถึงท้าวกบิลพรหม ผู้ที่คอยช่วยเหลือปัดเป่าสารทุกข์สุขดิบให้กับหมู่ชน ท้าวกบิลพรหมใคร่ที่จะทดสอบความรู้ของธรรมบาล จึงได้ลงจากกรมราชคือที่นั่งดอกบัวอันเป็นทิพย์ มาหาธรรมบาลถึงบ้าน เมื่อท้าวกบิลพรหมมาถึง ชาวเมืองก็ต่างตื่นเต้นเป็นการใหญ่ ต่างใคร่ที่จะเห็นธรรมบาลตอบปัญหากับเทวดา จึงพากันไปประชุมอยู่ที่บ้านของธรรมบาล จนถึงบริเวณบ้านนั้นคับแคบไปหมด ท้าวกบิลพรหมนั้นได้ตั้งกติกาไว้ว่า หากธรรมบาลตอบได้หมด ตนจะตัดหัวบูชาปัญหานั้น แต่หากธรรมบาลตอบไม่ได้ ก็จะตัดหัวธรรมบาลเช่นกัน
เคยได้ยินเสียงร่ำลือถึงท่าน ทั่วทั้งบ้านใกล้ไกลต่างกล่าวขวัญ อันตัวเราอยากทราบว่าอย่างไรกัน ชนเหล่านั้นจึงสรรเสริญเจ้าเสียจริง
ข้าแต่เทวดาที่เคารพ อันตัวเราก็พบอย่างท่านว่า คงเป็นเพราะคำคมกลนานา เรานั้นหนาแก้หมดจนจบสิ้น
หากเช่นนั้นเราขอทดสอบเจ้า จักจับเอาพันคำถามมาขานไข เราจักเห็นว่าเจ้าตอบอย่างไร ขอจงได้ช่วยตอบคำถามเรา
ข้าแต่เทพ ท่านจงถามข้ามาเถิด คำถามเลิศเพียงใดข้าไม่หวั่น หากอยากทราบก็จงถามตามต้องการ เราจะหาญตอบให้ด้วยใจจริง
ท้าวกบิลพรหมถามปัญหาธรรมบาลจนไปถึง เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คำถาม ธรรมบาลก็ตอบได้จนหมดสิ้น แต่พอถึงคำถามสามคำถามสุดท้าย ธรรมบาลก็สิ้นท่าจนปัญญา
โอมศรีศรีจงงวยงงจงส่งกา ปัญญาจงข้องขัดอัตขัดนา อันตัวเราขอถามว่ายามเช้า สิริเจ้ามันอยู่ที่ไหนวา ยามเที่ยงวันสิริอยู่ที่ใดวา ก่อนนิทราสิริอยู่ที่หนใด
ข้าแต่เทพวันนี้ก็มืดค่ำ แฟนคลับช้ำเดินทางกลับสู่เคหา ท่านก็อย่าใจดำนักเลยหนา เจ็ดทิพาจงมาตัดสินกัน วันนี้เราเหน็ดเหนื่อยปวดเมื่อยถอด เราจะตอบคำถามของท่าน นั้นท่านมาทวงคำตอบใหม่ในเจ็ดวัน ตัวเราพลันจะได้แจ้งแถลงความ
ธรรมบาลนั่งคิดอยู่นานก็หาคำตอบไม่ได้ ถึงแม้จะคิดมาจนถึงวันที่หกแล้ว ก็ไม่สามารถแก้คำถามได้ จึงเกิดเกรงกลัวต่อ กติกาที่ท้าวกบิลพรหมได้ตั้งไว้ จึงรีบหนีออกจากปราสาทไปในคืนวันที่หก โซซัดโซเซไปนอนอยู่ที่ใต้ต้นตาลคู่ ซึ่งเป็นที่อยู่ของพญาอินทรีสองผัวเมีย พญาอินทรีตัวผู้นั้น เมื่อเวลาใกล้รุ่ง เคยได้ออกไปหาอาหารมาให้เมีย แต่ในวันนี้ก็ไม่ได้ไป นางนกเมียจึงถามสามีว่า
โอพี่ยา วันนี้เป็นเช่นไร จึงไม่ไปเที่ยวหากระยาหาร เหมือนดังเช่นเคยทำมาช้านาน หรืออาหารของพี่มีเก็บไว้
น้องรักจ๋าอย่าห่วงไปเลยเจ้า ด้วยสองเราวันนี้จะสุขสม มีอาหารมาจุนเจือจนถึงตน เพราะมีคนใกล้ตายอยู่หนึ่งนา เขาผู้นั้นก็คือธรรมบาล นอนอยู่ใต้ต้นตาลด้านล่างหนา เพราะไม่อาจคิดตอบปริศนา แก้ปัญหาองค์ท้าวกบิลพรหม
หรือพี่รู้ว่าจะแก้ตอบอย่างไร ช่วยบอกให้น้องรู้ดูสักที
โถเรื่องง่าย เจ้าทำไมทำให้ยาก พี่จะอาจตอบให้ตามประสงค์ ในเวลาฟ้าสว่างนะอนงค์ สิริเจ้าจะทรงอยู่หน้าตา กาลต่อมาพอถึงเวลาเที่ยง สิริเลือนต่ำลง ขออภัยครับ สิริเลื่อนต่ำลงเหมือนดังว่า อยู่ที่อกนะแม่ยอดชีวา พอมืดมาก่อนนอนเขาบอกกัน ว่าสิรินั้น ว่าสิรินั้นมันอยู่ที่เท้า ใครๆเขาก็ล้างกันทั้งนั้น จำเอาไว้ให้ดีแม่ดวงชีวัน ว่าสิรินั้นอยู่ที่พี่กล่าวมา
ธรรมบาลได้นอนฟังนกสองผัวเมียกล่าวตั้งแต่ต้นจนจบ ก็เกิดความยินดีว่าเรารอดตายแน่แล้ว จึงรีบลุกขึ้นวิ่งกลับบ้านไป อาบน้ำชำระร่างกายแต่งตัวหล่อรอท้าวกบิลพรหม พอตอนสายท้าวกบิลพรหมก็มาทวงคำตอบกับธรรมบาล ธรรมบาลก็ตอบไปดังที่ได้ยินมาจากพญานก ท้าวกบิลพรหมตกใจมาก เพราะไม่คิดว่าธรรมบาลจะตอบได้ แต่องค์พรหมก็หาได้เกรงกลัวความตายอันใดไม่ เพียงแต่ขอลาธรรมบาลเพื่อกลับไปสั่งเสียลูกสาวทั้งเจ็ดของท้าวเธอเสียก่อน บนสวรรค์นั้นท้าวเธอเรียกประชุมลูกสาวทั้งหมดแล้วชี้แจงว่า
โอ้ลูกยาวันนี้พ่อลาเจ้า ด้วยว่าเขาตอบคำถามของพ่อได้ แม้เมื่อพ่อตัดเศียรตัวเองไว้ เจ้าทั้งหลายอย่าทิ้งให้กลิ้งลง จงอย่าปล่อยเศียรของพ่อนั้นให้ตก แม้บนบกลูกรักอย่าลืมหลง หากถึงดินผืนไฟบรรลัยทรง พื้นดินคงมอดไหม้ในพริบตา แม้หากว่าทำตกมหาสมุทร คงสิ้นสุดสายน้ำทุกธารา แม้ทิ้งไว้กลางอากาศนะลูกจ๋า ฝนสักห่าก็หมดจนชั่วกาล ลูกจงหาพานทองมารองรับ แล้วสลับกันไปให้ทั่วหน้า นับแต่นางทุงศักดิ์เทวิกา วนไปหาโคลาคะนะลูกเอย แล้วส่งต่อไปให้นางรากสด แม่มณฑางามงดอย่าวางเฉย ส่งไปให้กิริณีน้องเจ้าเลย แม้คุณเอ๋ยกิมิทาจงรับไป เจ้าสุดท้องนามว่ามโหธร แม้จงรับอย่าขาดตอนอย่าผลักไส เมื่อพ่อนี้จบสิ้นดับดิ้นไป ขอลูกได้ทำตามคำพ่อนา
เมื่อท้าวกบิลพรหมบอกลาสั่งเสียลูกสาวทั้งเจ็ดเสร็จแล้ว ก็ลงมาที่โลกมนุษย์ ซึ่งบัดนี้ผองชนกำลังวิจารณ์กันให้เซ็งแซ่ไปหมดว่า วันนี้เศียรของท้าวกบิลพรหมจะต้องขาด อาจเกิดเภทภัยต่างๆได้ ท้าวกบิลพรหมเมื่อพร้อมแล้วก็จัดการตัดเศียรของตน ทันทีที่เศียรขาดธิดาของท่านก็นำพานทองมารองรับ ประชาชนก็กล่าวสาธุเป็นการใหญ่ เพราะเป็นอันแน่นอนว่าจะไม่มีภัยอันใดเกิดขึ้นเป็นแน่ ตามประกาศสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ปีมะโรง ฉอศก จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ทางจันทรคติ เป็นปกติมาสวาน ขออภัย เป็นปกติมาสวานทางสุริยคติ เป็นอธิกุศลทิน วันที่ สิบสาม เมษายน เป็นวันมหาสงกรานต์ ทางจันทรคติตรงกับวันเสาร์ขึ้นห้าค่ำเดือนห้า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสี่นาที นางสงกรานต์ทรงนามว่ามโหธรเทวี ทรงพาหุรัดทอ ขออภัยครับ ทรงพาหุรัดทัดดอกสามหาว อาภรณ์แก้วนิลรัตน์ ภัสสาหารเนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จไสยาสน์ฤาเนตรมาเหนือหลังมยุราเป็นพาหนะ วันที่ สิบหก เมษายน เวลา สองนาฬิกาสิบห้านาที เปลี่ยนจุลศักราชใหม่เป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ปีนี้ วันอังคารเป็นธงชัย วันพฤหัสบดีเป็นอธิบดี วันจันทร์เป็นอุปะ วันเสาร์เป็นโรกาวินาศ เกณฑ์พิรุณศาสตร์ปีนี้ อังคารเป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตกสามร้อยห่า เกณฑ์ธาราธิคุณตกราศีตุล ชื่อวาโย น้ำพอประมาณ พายุจัด เกณฑ์นาคราชให้น้ำปีนี้ นาคราชให้น้ำเจ็ดตัว ทำนายว่าฝนแล้ง เกณฑ์ธัญญาหารชื่อวิบัติ ข้าวกล้าในไร่นาจะเกิดกิมิชาติ คือมีด้วงและแมลงรบกวน ข้าวกล้าจะได้ผลหนึ่งส่วนเสียห้าส่วน บ้านเมืองจะเกิดยุทธสงคราม จะชิบหายเป็นอันมากแล อย่าให้พรหมวินาศ แต่ให้พรหมวิหาร เป็นกมลราช คือเป็นบัวใจที่รองรับเมตตาธรรมไว้ในใจ จะเป็นสิ่งรักษาและคุ้มครองโลกนี้ไว้ โลโกปัตถัมภิกาเมตตา เมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลก น้ำใจคือเอื้อเฟื้อและช่วยเหลือเผื่อแผ่กัน หมั่นทำทุกๆวันความดีนั้นน่าชื่นใจ